ภาพคือบ่ค่อยชัด มา ล่าอ่าปลาชะโดครับมื้อนี้ ล่าปลาเอเลี่ยนครับ กินมะดันไปนำครับ มีแต่ปลาโดใส่ปอกครับปลาโดน้อย เกี่ยวไม่กินมะดันนำครับ ถ้าปลาโดจิบน้ำครับเนาะ บ่ทันพ้ออยู่ครับพ้ออยู่ อ่าสองสามเทื่อครับบ่บ่ไล่เบ็ดครับ มาดันเออ มันบักดันครับ <laughs> ลืมข้าวครับมาแซวครับ บ่ได้ไล่ปลาคอกครับผม ตีปลาจิบน้ำครับเนาะ ปลา เหยื่อที่ใส่ก็เป็นเหยื่อเขียดครับมื้อนี้ อุ้ยนี่ครับ คันที่ใส่ก็เป็นสปินครับเนาะ คันสปิน คันเบ็ด ขายไปเบิดเลยครับ วางมือไปโดนก็เลย มาทดลองตีครับว่ามันจะมีปลาบ่ครับก็เห็น ปลาจิบน้ำอยู่สองสามเทื่อครับเนาะแต่ก็บ่ไล่เบ็ดครับ อาจจะเป็นสายเกินไปนะครับเนาะเพราะว่าปลาเขาจะหากินออกล่าช่วงเช้านะครับเนาะ อาจจะอิ่มหรือ อาจจะได้กินเหยื่อแล้วนะครับเนาะเขาก็เลยบ่ล่าล่าเหยื่อตัวที่ผมตีนะครับเนาะ ตีมั่วๆไปแน่ครับก็ถ้ามันจิบน้ำไปนำนะครับเนาะ ถ้าเห็นปลาจิบน้ำหรือปลาบ่อนก็ตีนะครับเนาะ ครับหมากที่ใส่ก็เป็นหมากพ่วงครับอันนี้ หมากพ่วงเหยื่อเขียดครับผม ตีจนเขียดเจ็ด อันนี้ครับ จนแวบแล้วครับ ตีที่ใส่ก็เป็น แปดสิบปอนด์ครับบ่ฮู้ว่าทักแปดหรือทักสิบสองครับเนาะ เอ่อซึ่งก็ซื้อดนแล้วครับ เป็น เป็นเงียบๆครับเป็นเงียบๆเป็น เป็นปลาบ่ไล่เบ็ดนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าจั่งใดถ้ามีผลงานครับเนาะถ้าได้ โตจั่งใดก็ผมจะถ่ายคลิปลงให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับเนาะ ครับสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับมาเบิ่งปลาจิบน้ำครับเนาะ ทดสอบว่ามันจะกินเหยื่อบ่แต่ก็ปรากฏว่าบ่ไล่เหยื่อนะครับเนาะบ่อนจิบน้ำครับมื้อนี้ แต่ถ้าได้โตก็จะเอาลงคลิปอีกเทื่อนึงเนาะสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโปแลนด์พาเลาะนี่ด้วยครับขอบคุณครับ